แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรได้เฮทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะ นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ชงเดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็เตรียมงบประมาณในการช่วยเหลือกว่า 5,000 ล้านบาท ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ
มติอีกข้อหนึ่งก็คือที่ประชุมเห็นชอบให้ เดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 4 ต่อไป โดยเงื่อนไขเหมือนกับ 3 ปีที่ผ่านมาทุกประการ นั่นก็คือประกันรายได้กิโลละ 2.50 บาท ไม่เกินครัวละ 100 ตัน นะครับ เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคม 65 ถึง 1 พฤศจิกา 66 จะจ่ายเงินส่วนต่าง 12 งวด นะครับ งบประมาณรวมกัน 4,743.5 ล้านบาทสำหรับเงินส่วนต่างถ้าต้องจ่าย นะครับแต่ขณะนี้ยังไม่ต้องจ่ายเพราะราคามัน 3 บาทกว่า นะครับยังเกินรายได้ประกันที่โล 2.50 บาทอยู่เป็นปีแล้วครับ อีกข้อหนึ่งก็คือที่ประชุมเห็นชอบมาตรการคู่ขนานกับประกันรายได้ โดย มี 3 ประเด็นที่เห็นชอบคือ 1 ให้ช่วยดอกเบี้ย 3% กับเกษตรกรรายย่อย เพื่อกู้ไปใช้ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับซึ่งอันนี้ตั้งงบไว้ 41.4 ล้านบาทอันที่ 2 ก็คือให้ช่วยดอกเบี้ยกับสถาบันเกษตรกร ที่เก็บสต็อกมันสำปะหลังไว้ในช่วงที่มันออกเยอะเพื่อจะได้ไม่ ทำให้ราคามันตก ตั้งงบไว้ 15 ล้านบาท อันที่ 3 ก็คือช่วยดอกเบี้ย 3% ให้กับลานมัน โรงแป้งหรือโรงงานผลิตเอทานอลนะครับ ในการที่จะนำไป แปรรูปเป็นมันเส้น แป้งมันหรือเอทานอลแล้วเก็บสต็อกไว้ 3-6 เดือน นะครับโดยตั้งวงเงินไว้ 225 ล้านบาทหรือ ถ้าจำเป็นก็จะเพิ่มวงเงินให้อีกในอนาคต ใช้งบประมาณรวมกันสำหรับมาตรการคู่ขนาน 291.4 ล้านบาท รวมทั้งประกันรายได้และมาตรการคู่ขนานเป็นเงิน 5,035.3 ล้านบาท ซึ่งจะได้เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป โดยเร็วนะครับก็ขอเรียนให้ทราบครับ แล้วก็ข่าวดี สำหรับตลาดส่งออกมันสำปะหลังของไทยที่ขอเรียนเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือ ขณะนี้ ทูตพาณิชย์ไทยประจำฟิลิปปินส์ ได้ ประสาน ผู้นำเข้า วัตถุดิบอาหารสัตว์ก็คือนำเข้ามันสำปะหลัง37บริษัท มาเจรจากับ ผู้ส่งออก มันสำปะหลังไทย นะครับซึ่ง ได้ มีการ พบปะกันมา ในช่วงเมื่อวันที่ 9 กันยา ที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยครับ และเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จโดยเร็วให้เราสามารถขายมันสำปะหลังให้กับฟิลิปปินส์ได้โดยเร็วที่สุดผมมอบหมายให้รองปลัดกระทรวงกีรตินะครับได้ รับผิดชอบบริหารจัดการเรื่องนี้ เพื่อให้เกิดผล แล้วก็ ซื้อขายกันได้โดยเร็วที่สุดทั้งหมดนี้ก็จะมีผลในการช่วยยกระดับราคามันสำปะหลังให้เกษตรกรได้เพิ่มขึ้นไปอีก นะครับถัดจากนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ